สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคนะครับเทลลินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถเก่งกันบ้างนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถที่ตอบโจทย์ในยุคน้ำมันแพงตอนนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับเป็นรถเก่งปีลึกนิดนึงนะครับโตโยต้าโซลูรานะครับปี97รถเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยนะครับรถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ซื้อรถยนต์มือ2ต้องที่สีสเกพงนิเวศเท่านั้นนะครับเพราะที่นี่เรามีประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า30ปีมีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า100คันรับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ100%เเซหากซื้อแล้วตรวจพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุทางร้านยินดีรับคืนและมีค่าเสียเวลาให้อีก10,000แบาทสีสเกตพงนิเวศการันตีคุณภาพรถสวย5ดาวทุกคัน ตรวสภาพรถยนต์มือ2กับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากญี่ปุ่นกูอินสเปคชั่นไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกสภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับคันนี้นะครับเป็น Toyota s o l u ู a นะครับ 1.5GLI รถปี1997นะครับปี40นั่นเองนะครับคันนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากนะครับและเป็นรถที่ติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยนะครับเหมาะสมกับการใช้งาน สำหรับยุคน้ํามันแพงตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับรอบๆนะครับเป็นรถที่ว่าลูกค้าเนี่ยขับมาขายนะครับคันนี้ก็คือสีเดิมทุกอย่างนะครับด้านหน้าก็มีรอยถลอกตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับที่กันชนหน้านะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับจะขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับติดตั้งแก๊สเรียบร้อยนะครับใช้งานได้2ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ํามันหรือเป็นแก๊ส LPG นะครับกระโปรงหน้าติดสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับคาร์บอนเคลาานะครับกิดสติกเกอร์เฉยนะครับลอกได้นะครับสีสันก็ให้ที่ประมาณ80%นะครับมีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมจะพาดูรอบๆนะครับตัวรถเราคัดเข้ามาอย่างดีนะครับเครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถเก๋งที่ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกนะครับรถเก่งราคาถูกผ่อนได้นะครับคันนี้ สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับสีสันก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับอยู่ในระดับที่80เอร์เซนตนะครับถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับแก๊สติดตั้งเรียบร้อยนะครับอยู่รอบๆนะครัดสีสวยนะครับเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมพาดูภายในด้วยนะครับมีสเกิร์ตมารอบคันนะครับ สปายเลอร์ด้านหลังก็มีนะครับภายในนะครับเจ้าของเดิมก็ทํากระจกไฟฟ้านะครับเป็นคู่หน้านะครับส่วนคู่หลังยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเทานะครับมีชํารุดนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับฝั่งคนขับนะครับแต่ก็ทําการปะมาเรียบร้อยนะครับแกออโต้นะครับไปดู คันนี please report, please ้ก็เจ้าของเดิมทําส you. ีมานะครับพาดูเลยนะครับถือว่ารถพร้อมใช้งานนะครับพาดูตรงจุดสําคัญก่อนนะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยครับที่ผมบอกในทุกๆคลิปนะครับคือรถคันที่ทําสีนี่ก็จะมีร่องรอยนะครับของการทําสีแบบนี้นะครับแต่ว่าให้ดูที่เม็ดอาร์คนะครับเป็นสําคัญนะครับถ้ามีเม็ดอาร์คอยู่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรถปี ขนานี้นะครับก็มีล่องรอยการทําสีบ้างนะครับนี้นะครับสวยพร้อมใช้งานครับราคาไม่แพงครับคันนี้ราคาเพียง58,000ืนันเท่านั้นเองนะครับห้าหมืนนะครับสองระบบพร้อมใช้งานนะครับก็พาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่30องศานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อันนี้แอร์เย็นไหมนะครับแอร์เย็นขนาดไหนนะครับวิทยุนะครับซีดีใช้ได้ทุกอย่างนะครับระนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับปล่อยให้แอร์ทำงานไปนะครับเลขไม้นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ ใช้งานได้นะครับเสียโอเคครับแอรเย็นนะครับคันนี้แอรเย็นมากนะครับแล้วก็มีแอร์มีแก๊สนะครับด้านหลังเหมาะสำหรับลูกค้าที่หารถนะครับราคาไม่แพงนะครับผ่อนได้นะครับคันนี้ผ่อนได้นะครับงบประมาณมีเท่าไหร่ตุยกกนได้นะครับ จะไม่ใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับถ้าท่านมีเครดิตดีนะครับมีเครดิตดีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับสักบาทนะครับผ่อนงวดเดือนละสามพันนะครับผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเลยนะครับเดือนละสามพันบาทนะครับคันนี้ใช้ที่หาอยู่นะครับพักสอบถามได้เลยนะครับระบบแก๊สก็ใช้งานได้นะครับปกตินะครับ แก๊สนะครับเรียบร้อยนะฮะแก๊สเหลือนิดหน่อยนะครับด้านหลังนะครับผ่าดูอารมณ์นะครับไม่เคยชนหนักนะครับเด็กก็ยังเดิมอยู่จุดนะฮะโตโยต้าลลโก้นะับซ้ายขวานะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับนี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เดินเรียบปกติเลยนะครับถือว่าราคานะครับเหมาะสมกับตัวรถมากมากนะครับออกจะถูกไปซะได้ซ้ำนะครับราคาเพียง5,800 0ื่นะครับซื้อสดได้นะครับอยากผ่อนก็ผ่อนได้นะครับคันนี้มีบริการนะครับรถอยู่สีสะเกดนะครับอเภอเมืองสีสะเกดนะครับอยู่ที่ร้าน คงนิเว้นะครับตรงข้ามวัดหลวงนะครับตรงข้ามวัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสีสเกตนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถพักเข้ามาสอบถามนะครับหรือโทรหาผมได้โดยตรงโดยโทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับเครื่องยนต์นะครับพันห้าร้อยนะครับติดตั้งแก๊สเรียบร้อยนะครับระบบแก๊สนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานมากๆานะครับลูกค้าที่มองหารถราคาถูกนะครับผ่อนงวด สบายๆเอาไว้รับส่งลูกนะครับหรือไปซื้อของที่ตลาดนี่เหมาะมากๆเลยนะครับคันนี้ราคาค่างวดเพียงแค่เดียนละสามพันเท่านั้นเองนะครับเดีอนละสามพันบาทเท่านั้นเองสามปีนะครับผ่อนสามปีสามสิบหกเดือนนะครับใครที่สนใจนะครับมองหารถราคาถูกนะครับพร้อมใช้งานเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับติดตั้งระบบแอร์เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับตัวเลือกที่ดีเลยภาสีนะครับปีหกห้านะครับ อยู่รอบๆอีกครท้งยนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าแอร์นั้นเย็นขนาดไหนนะครับไาดูรอบๆอีกหนึ่งรอบนะครับสีสันก็ถือว่า80เเซนตนะครับตลอดตามการใช้งานบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ80%เซตได้นะครับด้านหลังก็จะมีรอยบุบนิดหน่อยนะครับหลังซ้ายนะครับตอนนีก็มีแค่นี้นะครับ องรถคันนี้มีสเกิร์ตมารอบคันมีสไปลเลอร์นะครับพร้อมใช้งานเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไปดูความเย็นของแอร์กันรอบนึงนะครับมีเลขตัวเดียวแน่นอนครับแอร์เย็นขนาดนี้นะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ิบองศาแล้วนะครับวิธีเทปทุกอย่างใช้ได้นะครับคอนโซลสวยนะครับรพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับไฟหน้านะครับอ่านเหลือเลขตัวเดียวแล้วนะครับแอร์เย็นนะครับเย็นมากครับคันนี้จากเมื่อกี้ที่30องศานะครับตอนที่ผมถ่ายนะครับแล้วก็เราก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็เดินไปดูรอบๆหนึ่งนะฮะค่อยๆลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับแอร์เย็นมากครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับก็ ทักหรือโทรสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับเทวฤทธนะครับ08-1-977-2934นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับผมต้องขอากราบขอพระคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ